เจ้าชายโดนโอ๋ ในวังแห่งเจ้าชาย7 คน มีเจ้าชายหนุ่ม ที่ถึงจะเป็นเจ้าชาย แต่ก็ไม่เหมือนเจ้าชายเลย
ลอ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 โอ้สวัสดีเหล่าพี่น้องที่โดนโอของฉันเป็นยังไงบ้างวันนี้ หลับสบายดีหรือเปล่าเตียงนุ่มพอหรือเปล่า ฮ่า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 ปล่อยเจ้าเด็กน้อยไปเถอะ พ่อเราจะทำให้เขาสบายเองแหละฮ่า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 
เจ้าชายคาร์เตอร์เป็นเจ้าชายคนเล็ก เขาก็เลยเป็นคนที่โดนโอมากที่สุด
ขออภัยครับเจ้าชายแต่ฝ่าบาทได้สั่งให้เรามาคุมอาหารให้ท่านเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันอะไรกันน่ะข้าสุขภาพดีอยู่แล้วข้าอยากจะกินสิ่งที่พี่ชายข้ากิน โอ้แต่เจ้าอาจจะย่อยมันไม่ไหวนะ เจ้าน่ะออกจะบอบบางมาก เฮ้อ ข้าไม่ได้บอบบาง
เช้าวันหนึ่ง ผู้ช่วยได้บอกกับราชาว่าเขาตามหาเจ้าชายไม่เจอ ไม่นานทั้งวังก็รู้ว่าเจ้าชายทุกคนยกเว้นเจ้าชายคาร์เตอร์นั้น ได้แอบออกไปตอนกลางคืนไปที่ดินแดนต้องห้าม
ทำไมลูกชายของข้าไม่ฉลาดเหมือนคาร์เตอร์นะ เกาะต้องห้ามนั่นน่ะมันเป็นอะไรที่อันตราย ส่งกองทัพทั้งหมดไปช่วยเจ้าชายของเรา ข้าจะสั่งการกองทัพเอง แต่ ท่านพ่อเราจะส่งกองทัพไปหมดไม่ได้นะ ส่งไปแค่ครึ่งเดียวกับข้าก็พอ ข้าไม่ยอมอยู่เฉยหรอก เพราะพี่ชายข้ากำลังลำบากอยู่นะ
ราชาพยายามจะหยุดเจ้าชายแต่ก็เสียเปล่า เขาออกไปกับกองทัพเพื่อที่จะช่วยพี่ชายของเขา มันเป็นเส้นทางที่อันตรายไปยังเกาะต้องห้าม ตอนนั้นถึงทางแยก และเจ้าชายคาร์เตอร์มั่นใจว่า เจ้าชายทั้งหมดนั้นไปทางขวา
ข้าอ่านรอยเท้าได้ไปทางนี้ แง่ละ เขาไม่รู้เรื่องการอ่านเส้นทางหรอกเขาไม่เคยออกจากวังด้วยซ้ำ ก็จริงด้วยนะ งั้นเราไปทางซ้ายกันดีกว่า เราไม่มีเวลามาตามเจ้าชายปวกเปียกนี่หรอก
หัวหน้ากองทัพตัดสินใจแยกกองทัพ ทิ้งให้ทหารที่อ่อนแอที่สุดกับเจ้าชายไว้
พวกเขาไม่ผิดหรอก ข้าอาจจะเป็นเจ้าชาย แต่ข้ายังไม่ได้ซื้อความเชื่อใจในกองทัพเลย เราไม่เป็นไรหรอก ไปกันเถอะ
ไปได้ไม่ไกล เจ้าชายก็มาเจอเข้ากับวังที่ดูน่ากลัว
ป่ามันกว้างนะ ข้าอยากจะรู้ว่าพี่ชาย6 คนของข้าอยู่ข้างในหรือเปล่า
ถามหญิงคนนั้นที่ประตูสิ นั่นคือไวโอเลตเสือดำตัวหนึ่งนางแนะนำตัวเองแต่แบบที่ไม่ดีเท่าไหร่ ข้าเห็นเจ้าชาย6 คนที่เดินทางผ่านมา พวกเขาแกร่งทีเดียวนะ กล้ามใหญ่ด้วย พวกเขาแปลกใจมากที่ข้าพูดได้
ก็แง่ละ
ทุกอย่างแถบนี้นั้นต้องมนหมด รวมข้าด้วย ข้าเชื่อว่าเพราะพี่ชายเจ้าบอกว่าเสือดำพูดไม่ได้ ข้าก็เลยแปลกใจ ข้าไม่เคยเจอเสือดำตัวอื่นๆมาก่อน พี่ชายเจ้าน่ะคิดว่ายักษ์ใจร้ายที่อยู่ในวังกำลังใช้เวทมนต์ทำอะไรผิดๆ หลังจากนั้นข้าก็ออกมา แต่พี่ชายของเจ้ากล้าหาญก็เลยเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในวังนะ ไปถามผู้หญิงที่ประตูสิ
แล้วประตูนี้ <coughs> มีผู้หญิงเฝ้าหรือเปล่า
โอ้ มีอะไร
เจ้าอยู่ในประตูเหรอ
เฮ้ย ใช่ ข้าเคยเป็นนกพิราบที่เผลอชนเข้ากับประตูน่ะ แล้วข้าก็ติดอยู่ในประตูนี้ โอ้ ช่วยข้าหน่อยได้ไหม ข้าขอพี่ชาย6 คนของเจ้า แต่พวกเขาเข้าไปในวัง แล้วพวกเขาก็ ยังไม่ออกมาอีกเลย โอ้ น่าสงสาร
พวกเขาเป็นพี่ชายของข้าเองทั้ง6 คน ข้าจะเอาชนะยักษ์ใจร้ายให้ได้กล้าดียังไงมาจับตัวพี่ชายของข้า
ไม่ได้จะว่านะแต่พี่ชายเจ้ากล้ามใหญ่กว่าเจ้าอ่ะกองทัพเยอะกว่าเจ้าด้วย แถมก็ยังเอาชนะยักษ์ไม่ได้อีกแล้วเจ้าจะทำยังไง เจ้ามาแค่คนเดียว เราอาจจะต้องใช้แผนอื่นกันนะ
ถ้าเราเจอหัวใจของยักษ์เราอาจจะตามพี่ชายของข้ากลับมาได้เอาไปต่อรองกับยักษ์ใจดำที่ไร้หัวใจ ข้าจะช่วยเจ้า ขอให้เจ้ารออีกหน่อยนะ
ด้วยความช่วยเหลือของเสือดำคาร์เตอร์ไปเจอกระท่อมเล็กๆที่มีหัวใจของยักษ์ไร้หัวใจอยู่ข้าได้ยินเรื่องราวว่ามีกระท่อมเล็กๆอยู่ที่นี่แต่ไม่เคยมาเลย ข้างในนั้นก็นะ มีเป็ด ที่โหดร้ายอยู่ แล้วใต้รังของมันจะมีกล่องที่มีหัวใจของยักษ์ไร้หัวใจอยู่ว่ากันว่าคนที่กล้าหาญที่สุดเคยเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะเอาหัวใจยักษ์ออกมานะ แต่ว่าก็ กลับล้มเหลว ข้าไม่เคยมาที่นี่แต่ว่าข้าว่ามีอะไรแปลกๆ
ทำไมกันล่ะ
ข้ารู้สึกคุ้นกับที่นี่นะแต่ข้าจะไปรู้จักได้ยังไงช่างมันเถอะ แต่ว่า ขอให้เจ้าโชคดี เมื่อเสือดำจากไป เจ้าชายก็หายใจลึกๆแล้วก็เข้ากระท่อมไป กระท่อมทั้งรกและก็เก่ามากแต่เฟอร์นิเจอร์พังๆมันอีกเรื่องเลย เจ้าชายไม่สนพวกมันแล้วก็ไปที่บ่อ
ฮะ อืม มันดูง่ายนะ เป็ดดูไม่เห็นร้ายเลย
กาบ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 
ไม่นะไม่ ข้าอยากจะเอากล่องข้าอยากจะเอากล่อง
กาบ
ยักษ์มันจับพี่ชายข้าไปข้าอยากจะไปทวงพี่ชายข้ากลับมาเพื่อแลกกับหัวใจ
โอ้ทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะ
ทำไมสัตว์ทุกตัวถึงพูดได้กันหมดเลยนะ
ข้าไม่ใช่สัตว์หรอกนะ ข้าเคยเป็นผู้ช่วยของเจ้าของที่นี่ คุณโซโลมอนน่ะ หลายสิบปีก่อนเมืองนี้โดนครองโดยพ่อมดร้ายที่เกลียดความรัก ตอนที่เขารู้ว่าคุณโซโลมอนรักกับสาวโสดคนหนึ่งเขาสาปคุณโซโลมอน แล้วก็เอาหัวใจของเขามา เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นยักษ์ ข้าพยายามจะหยุดพ่อมดคนนั้น แต่มันกลับสาปให้ข้าเป็นเป็ด พ่อมดนั้นตายไปไม่กี่ปีหลังจากนั้นแต่คำสาปไม่หายไป คุณโซโลมอนไม่มีทางกลับเข้ามาที่นี่ได้อีกนะเขาตามหาสาวโสดของเขามาตลอดแต่ก็ไม่เคยเจอนางเขากลายเป็นคนที่โมโห
เขาเป็นคนดีที่เสียคนรักไปสินะข้าจะเอาหัวใจไปให้เขาและทำให้เขาจำตัวเองได้
กลับไปที่วังเจ้าชายคาร์เตอร์ก็เคาะประตูหญิงสาวก็ยอมให้เขาเข้าไป
<coughs> โอ้ เจ้าอยู่กับความเจ็บปวดมานานแล้วแต่ว่าจะไม่อีกต่อไปแล้วล่ะ อ๋อ อ่ะฮะ ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาแล้ว อ๋อ รูธ รูธ
ว้าวว้าวเดี๋ยว ก่อนโซโลมอน โซโลมอนของข้า
เดี๋ยวนะ เจ้าเป็นเสือดำ เป็นสาวสวยของเขางั้นเหรอ โอ้พ่อมดน่าจะลบความทรงจำของพวกเขา เจ้าก็เลยไปหาโซโลมอนไม่ได้ เจ้าเลยมีความรู้สึกแปลกๆตอนที่เห็นกระท่อมใช่ไหม
คำสาปคลายแล้วข้ากลับมาแล้ว นกพิราบและพี่ชายทั้งหกมารวมตัวกันเห็นความรักแท้ต่อหน้าโซโลมอนกับรูธนั่นเอง
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้วน้องข้าความกล้าแกร่งจริงๆนั้นไม่ได้อยู่ที่กล้ามแต่อยู่ที่ความเห็นอกเห็นใจเราเอาชนะยักษ์ไม่ได้เพราะเราไม่เข้าใจว่าเขาโกรธ เขาเจ็บปวดเพราะว่าเขาขาดความรักไป ข้ารู้มาเสมอว่าลูกชายจะทำให้ข้าภูมิใจแต่ตอนนี้เราต้องหยุดปฏิบัติกับเจ้าชายคาร์เตอร์แบบไม่ดีแล้วนะคนที่มีจิตใจเมตตาต่อคนอื่นไม่มีทางเป็นคนอ่อนแอได้ จริงด้วยเจ้าชายคาร์เตอร์อาจจะสอนเราได้นะว่าทำยังไงถึงจะมีจิตใจดีบ้าง
ความสุขของเจ้าชายคาร์เตอร์นั้นไม่สิ้นสุด เขาได้เป็นที่เคารพและเป็นที่รักของพี่ชายและทั้งอาณาจักร เขาได้รับการยอมรับจากกองทัพของเขาแล้วก็ได้นำกองทัพด้วย คุณโซโลมอนกับรูธก็ซ่อมกระท่อม แล้วเริ่มชีวิตรักใหม่อย่างมีความสุขตลอดกาล